ในเช้าวันใหม่ที่ผมตื่นมา ท้องฟ้าก็ยังเป็นสีฟ้า พระอาทิตย์ยังสาดส่องเป็นปกติ แต่สังคมที่ผมอยู่ มันได้เปลี่ยนไปในวันนี้ ทุกกิจกรรมได้หยุดนิ่ง เพราะวิกฤตได้เกิดกับโลกเราแล้ว โคโรนาไวรัสยังคงแพร่ไปทั่วโลก และฆ่าชีวิตผู้คนในทุกๆวัน ยอดผู้ติดเชื้อมีสูงถึง 378,000 คน และเสียชีวิตแล้ว 16,500 กว่าคน คนไทยได้ติดเชื้อไปแล้ว 827 คน นี่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า ความแน่นอนมันไม่มีอยู่จริง ผมเป็นคนหนึ่งจากหลายๆคนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโคโรนาไวรัสนี้ ผมตกงานและไม่มีรายได้ สิ่งที่ผมคิดในช่วงเวลาที่ไม่ปกติของโลกแบบนี้ กลับไม่ใช่การตกงานแต่อย่างใด แต่ผมแค่คิดว่า ในแต่ละวันที่ผ่านไป ผมได้อะไรจากตรงนี้ ผมทำอะไรหรือยัง หรือผมจะแค่รอ รอให้วันปกติมาถึง วันที่ผมต้องไปทำงาน ได้เงิน วันเหล่านั้นจริงๆหรือ ที่เป็นวันปกติของผม ผมขอใช้เวลานี้ บอกกับทุกคน ว่าอย่าใช้เวลาอันมีค่าของเรา ไปกับความวิตกกังวล กับวิกฤตวิกฤตหนึ่ง ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว แต่ให้ใช้เวลาในการหาความสุข และทำวันนั้นให้เป็นปกติของเรา